สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวลีนะคะ จะมาแนะนำเทคนิคให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขเสื้อผ้าซึ่งหลายๆคนถามมานะ ว่าการแก้เข้าแก้ออกขยายเอวขยายเข้าขยายออกทำอย่างไรนะคะ วันนี้ครัวลีมีเทคนิคมาให้พวกเรา วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของการแก้เอว แต่ก่อนที่จะไปติดตามชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ที่ก่อนเราจะไปเริ่มต้นเนี่ย เราจะต้องมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามคุณครูเลยค่ะ อันแรกเลยนี่กรรไกรนะกรรไกรตัดผ้าอะไรก็ได้นะ ไม่ได้ซีเรียสนะคะขอให้มันตัดเข้าเนาะอีกอันนึงสำคัญมากเลยลูกก็คือเข็มหมุด เพราะว่าเวลาเราเลาะผ้าออกแล้วเนี่ย เราจะต้องเอาตัวเนี้ยในการกัดตะเข็บเข้าเพื่อเราจะเย็บนะ อันนี้ก็สำคัญอันเนี้ยเป็นตีนผีหรือเท้าทับผ้าที่ใช้เย็บผ้าหนาๆพวกผ้ายีน น้ำหนักของตีนผีเนี่ยจะกดผ้าได้ดีกว่านะ ต่อไปก็คือกะโหลกกับกระสวยเนาะนี่ มันต้องใช้คู่กันนะอย่างที่ครูเคยสอนหลายๆคลิปนะว่ากะโหลกกับกระสวยเนี่ยมันต้องแมทกัน ถ้ามันไม่แมทกันมันจะเกิดอะไรขึ้น ตะเข็บต่างๆของเรามันจะไม่สวย มันจะเป็นถั่วงอกมั่ง เป็นตารูดบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกกะโหลกกับกระสวยเนี่ยต้องเข้ากันได้ดี ก็คือกระสวยกับกะโหลกอ่ะมันอาจจะต้องเป็นยี่ห้อเดียวกัน หรือว่าเวลาเราใส่กระสวยหรือกะโหลกแล้วเนี่ยมันจะต้องพอดีกันแบบที่เราเห็นนะต่อไปตัวสำคัญมากก็คือตัวเลาะผ้า อันเนี้ยตัวเลาะผ้าเนี่ยเอาที่มันตัดได้อะคมๆหน่อยนะ เพราะว่าเวลาเราเลาะไปปุ๊บเนี่ย มันจะได้ขาดทีเดียวไม่ใช่มันเลาะเลาะเลาะแล้วก็ไอตัวได้นะไม่ขาดแต่ตัวผ้าเราอะขาดนะอย่างนั้นไม่เอานะ ต่อไปเป็นเข็ม อันเนี้ยดีมากก็คือมันเป็นเข็มเย็บยีนโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกผ้าหนา อะไรก็ตามที่มันเป็นกางเกงเนี่ยมันจะมีความหนาของผ้าเนาะเราต้องเลือกเข็มให้เหมาะ ก็คือเข็มเย็บยีนเวลาเราไปซื้อเราก็ดูด้วยว่ามันจะเขียนเอาไว้ว่ายีน needle ตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้นะในการที่เอามาเย็บ ต่อไป นี่อันนี้ก็สำคัญนะ อันนี้มันก็คล้ายๆกับชอล์กแต่ว่ามันเป็นดินสอทำไมครูเลือกใช้ตัวนี้ เพราะว่าเวลาเราขีดเนี่ยมันจะเป็นเส้นที่ชัดเจนแล้วก็คมกว่าตัวชอล์กครูก็เลยเลือกอันนี้นะมันเป็นเหมือนดินสอเราก็ขีดไปได้เลยตามเส้นที่เราจะเอาเข้าหรือเอาออก ต่อไปไม้บรรทัด เราใช้ไม้บรรทัดสั้น เพราะว่าตัวนี้เราจะค่อยๆขีดลงมา ไม่เอาไม้บรรทัดยาวนะคะ เวลาขีดขีดยาก อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย สายวัด เราจะเอาไว้วัด เวลาที่เราจะเก็บเข้า หรือขยายออกเราต้องใช้สายวัดในการวัดนะ วัดตลอดแนว แต่ตัวไม้บรรทัดเนี่ย เราจะเอาไว้สำหรับตีเส้นเท่านั้น อีกอันหนึ่งก็คือด้าย เลือกด้ายให้สีเหมาะกับผ้าที่เราจะแก้ไข แต่ว่าปกติเวลาเราใช้ด้ายเนี่ย ถ้าเป็นผ้ายีน เราก็จะใช้ด้ายยีน แต่อันเนี้ยมันเป็นผ้าธรรมดานะคะ แต่ว่ามันมีความหนาเฉยๆ เราก็เลยใช้ด้ายเบอร์ 60 อุปกรณ์มีเท่านี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มทำการแก้แล้วนะคะ อันเนี้ยตัวเนี้ยนะคะ รายละเอียดก็คือการที่เราจะเอาเอวเข้าครึ่งนิ้ว ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเลาะมัน แต่ว่าเราจะต้อง กำหนดตำแหน่งที่เราจะเอาเข้าก่อนเนาะเอาใส่วัดมานะคะ ครึ่งนิ้วก็คือช่วงนี้นะครึ่งหนึ่งนะแล้วก็วัดเข้ามา ข้างละครึ่งนิ้ว คราวนี้ถ้าเกิดให้ดีนะเรามีไม้โค้งสะโพกเนี่ยอย่างบางคนโค้งยังไม่เก่งนะเราอาจจะใช้ไม้โค้งสะโพกช่วยก็ได้นะคะแต่ตัวนี้ถ้าไม่มีเรากำหนดว่าประมาณช่วงเส้นเป้าถ้าเป็นชอล์กสีมันจะหักง่าย เรากำหนดไปก่อน ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคร่าวๆไว้ก่อนพอเสร็จเราจะเริ่มเลาะจังหวะในการเลาะนะอยู่ตรงนี้ก็คือช่วงนี้ คือให้มันออกมาจากเส้นเนี่ยประมาณสักนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง เริ่มเลาะให้ขอบเอวเนี่ยมันหลุดออกมาก่อนบางคนนะถ้าเกิดว่าขอบเอวมันเป็นเส้นลักษณะแบบนี้ บางคนก็คือจะไปเลาะทั้งขอบเลยไม่ต้องนะคะอันนั้นจะเป็นงานหนักเลยงานยากเลยเราเลาะแค่ช่วงนี้เดี๋ยวเราเย็บเข้าเลยทีเดียวมันจะได้ไม่ยากหลายคนบอกโอ๊ยครูหนูเลาะทั้งขอบเลยได้ไหมถ้าขยันก็เลาะไปแต่ครูบอกเลยว่ามันเป็นงานช้างนะ เราเอาแบบง่ายๆนี่คือการเก็บเอวเข้าง่ายๆก็เลาะแค่ช่วงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บเข้าตรงนี้แล้วก็เก็บเอวเข้าก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเลาะตรงนี้กันก่อนห่างจากเส้นเดิมเราประมาณนิ้วหนึ่งคราวนี้เทคนิคในการเลาะเนาะคืออย่างเนี้ยเสื้อผ้าพวกเนี้ยนะคะที่มันเป็นงานกางเกงยีนเนี่ยส่วนใหญ่เลาะนิดเดียวมันก็หลุดหมดเลยเพราะเป็นลูกโซ่นะตรงเนี้ยนะคะ ต้องเลาะก่อนถึงจะมาพับเย็บเพราะเราขีดเส้นเอาไว้แล้วหลายคนบอกครูเราเย็บไปก่อนแล้วเลาะได้ไหมหรือเราตัดไม่ได้เพราะเราเก็บเข้านิดเดียวไม่ได้เก็บเข้าเยอะแล้วเก็บเข้าแค่ช่วงระยะสั้นๆเราต้องเลาะแล้วก็กัดเข็มหมุดแล้วก็เย็บแล้วค่อยตัดแล้วไปโพ้งนะถึงจะสวยงามนะคะต้องทำตามขั้นตอนนะอ่ะคราวนี้เราเลาะตะเข็บข้างออกเราจะเลาะโดยสะกิดได้ขึ้นอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะค่อยๆเอาที่เลาะได้เนี่ยไถไปแบบนี้ก็ได้แต่คนที่จะเอาที่เลาะได้ไถไปแบบนี้นะต้องมีความชำนาญนะคะ ครูแนะนำว่าถ้ามือใหม่อ่ะครูให้เลาะแบบนี้ดีกว่าง่ายสุดเนี่ย ค่อยๆตัด นะตัดฝีเข็มที่มันเย็บล็อกไว้อ่ะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะคุณครูว่าเราเลาะขาด ถ้าเกิดว่าที่เลาะได้เราดีๆนะมันก็จะตัดผ้าเราได้ดีเพราะฉะนั้นเราต้องเลาะด้วยความระมัดระวัง คราวนี้ด้านในส่วนใหญ่จะมีเนี่ยได้โพ้งคือได้โพ้งเนี่ยจริงๆนะเราดึงเส้นหนึ่งออกนะมันก็จะหลุดได้หมดเลยเลาะแล้วลองดึงดูแต่บางคนนะก็ชอบเลาะแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดนะเลาะแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดนะตัวนี้ไม่เลาะไม่ได้เพราะว่าบางทีเราเหลือผ้าน้อยอะ ตะเข็บเราจะไม่มีถ้าเราไม่เลาะบางคนตัดขาดไปเลยตัดขาดไปเลยมันก็ ทำให้ผ้าเราเล็กลงอ่ะเวลาเย็บอาจจะเย็บยากนะคือทำยังไงก็ได้ให้มันขาดออกจากกันเห็นไหมเนี่ยดูดิถ้าเราจับได้เส้นหนึ่งนะมันจะยาวเลยเห็นปะด้านหลังนะเราก็เลาะไอ้ตรงที่เป็นลูกโซ่ออกนะ แค่สะกิดมันอย่างนี้พอไม่ต้องไปไถมันอะไรเยอะแยะวุ่นวายเพราะว่าส่วนใหญ่กางเกงยีนหรือว่ากางเกงทั่วไปเนี่ยเขาจะเย็บแบบนี้หมดเป็นลูกโซ่อะมันง่ายหลายคนบอกเย็บไปเลยไม่ได้หรอครูก็ได้แต่ว่าถ้าเธอเย็บไปเลยปุ๊บเนี่ยมันจะมีความหนาเดี๋ยวตอนที่เธอตัดเธอจะยาก สู้เราเลาะก่อนแล้วก็มาเนาไอ้เส้นที่เราจะเย็บเข้ามันจะง่ายกว่า อ่ะเลยเส้นที่เรากำหนดแล้วสักนิดนึงไม่งั้นเวลาเราเย็บมันจะไม่แหลมมันจะไม่เข้าเส้นเดิมอ่ะจากเส้นเดิมลงมาสักนิ้วหนึ่งดึงด้ายออกหน่อยนะครูคิดว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นขนๆเต็มไปหมดไม่สวยเราก็จะเอาเส้นสีชมพูเนี่ย ที่คุณครูขีดเอาไว้นะมาประกบกัน แล้วก็ล็อกให้มันตรงแล้วก็เย็บนะคะอ่ะอันดับแรกก็คือเราเนี่ยต้องเอาไอ้เส้นกดรอยที่เราขีดไว้เมื่อกี้เนี้ยนะคะ ให้มันตรงกันแต่ว่าเราเอาเข็มหมุดกัดไว้ที่ด้านในแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามองไม่เห็นนะอ่ะก็แนะนำว่ากดรอย ด้านเนี้ย นะคะให้ลงมาอยู่ที่ด้านในใช้กระดาษกดรอยก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าเรามีกระดาษกดรอยเนาะแต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ชอล์กขีดคือเราอาจจะไปรีดเนี่ยนะคะรีดตรงนี้ให้เป็นแนวไว้ก่อน พอเรารีดเส้นเป็นแนวปุ๊บนะเราก็มาขีดที่ด้านหลังตามแนวที่เรารีดข้างนี้ก็เหมือนกัน พอเราได้แนวปุ๊บเราก็กัดเข็มหมุดเวลาเรากัดเข็มหมุดนะเรากัดที่เราเย็บได้เลยนะ ก็คือ เข็มหมุดวางเส้นให้ตรงกันกัดในลักษณะแบบนี้ ถ้าเรากัดแบบนี้เราจะสามารถเย็บข้ามเข็มหมุดได้โดยไม่ต้องเนา ก็คือกัดไปที่อื่นก่อน แล้วก็เส้นของเข็มหมุดเนี่ย มันจะมาโผล่ที่เส้นเย็บเราแบบนี้ ไม่ต้องกัดถี่มากนะ กัดเป็นระยะให้มันห่างๆประมาณสักนิ้วครึ่งเข็มหมุดนะคะก็คือมันมีสองแบบเราจะใช้แบบหัวมนแบบนี้ก็ได้หรือหัวแบนแบบนี้ก็ได้ถ้าหัวแบนแบบนี้ก็จะดีเพราะว่าตัวเข็มหมุดมันยาวแล้วก็เวลาเรารีดมันสามารถรีดบนหัวมันได้นะถ้ามันเป็นแบบกระดาษแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็มันจะลักษณะสั้นๆอันนี้จริงๆจับเดฟสวยนะเข็มหมุดแบบนี้ แล้วมันก็จะคมนะคะ เวลากัดนะ ต้องให้เข็มหมุดเนี่ยตั้งตรงแล้วก็ เรากัดเนี่ยกัดไปที่อื่นก่อน แล้วถึงจะมาตรงที่เราจะเย็บสองฝั่งตรงกันเห็นไหมเวลาเราเย็บมานะจะไม่มีทางเบี้ยวไม่ต้องเนาก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเนาอย่างบางทีเย็บเป็นเส้นตรงเนี่ยเรามาเนาก็จะเสียเวลาครบแล้วเราก็เริ่มเย็บ คราวนี้จากที่ครูใช้นะวันนี้นะ ครูใช้เป็น Bernina นะรุ่น B335 นะ ใช้ดีตรงไหนรู้ไหมเนี่ยปกตินะครูจะถนัดการเย็บจากอุตสาหกรรมแต่ว่าตัวนี้ตอบโจทย์คือมันไม่ใหญ่จนเกินไปไม่ต้องมีมอเตอร์อะไรวุ่นวายและอย่างหนึ่งนะคะคือปกติครูจะถนัดยกตีนผีด้วยเข่าเนี่ยตัวนี้เขาดีมากก็มียกตีนผีด้วยเข่า คือมันดีมากตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องมานั่งยกตรงนี้พอเวลาเราเย็บเสร็จใช่ป่ะอย่างสมมติตัวเนี้ยครูจะวางครูก็ ยกเข่าขึ้นแล้วก็กดตัวนี้แช่ไว้เพื่อปักเข็ม เนี่ยมันดีเห็นไหมพอเวลามันเย็บปุ๊บนะเข็มมันก็จะปักลงเองแล้วตีนผีเนี่ย เปลี่ยนได้ตามสบายเลยเป็นตีนผีเย็บยีนที่เมื่อกี้คุณครูแนะนำไปส่วนเข็มนะครูก็ใช้เข็มเย็บยีนเบอร์90ผ้าตัวนี้ไม่ได้หนามากเราก็ใช้ประมาณเบอร์นี้ การปรับฝีเข็มนะก็ไม่ยากนะคะก็คืออันนี้ปรับขึ้นให้ฝีเข็มห่างอันนี้ปรับลงให้ฝีเข็มถี่แต่เวลาที่เราใช้เย็บผ้าหนา ครูจะใช้ประมาณเบอร์2.5ถึงเบอร์3เวลาเราเย็บนะเราผ่านเข็มหมุดได้เลยเริ่มเย็บเลยนะ มาถึงตรงนี้นะเราไม่ย้ำ แต่เราจะเย็บให้กินเส้นเดิมนะคะประมาณ 2-3 เซนไม่ต้องไปย้ำถ้าเกิดย้ำปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดเป็นปม ตรงนั้นน่าจะขาดง่ายเพราะมีการไถของเส้นด้ายเกิดขึ้น มันจะขาดง่ายขึ้นเราแค่เย็บให้กลืนมานะคะเย็บยาวแค่ไหนก็ได้ แต่โดยปกติครูก็จะเย็บเกินมาประมาณสัก 2-3 เซนคราวนี้ถ้าเกิดเราจะย้ำแบบไม่สบายใจอยากจะย้ำ คุณครูแนะนำว่านี่ดูนะดูครูยกตีนผีนะครูใช้เข่ายกแล้วเราก็พลิกตัวนี้ไม่ต้องย้ำเขานะ แล้วเย็บย้อนมาอีกนิดเดียวพอหยุด เวลาเราเย็บนะคุณครูแนะนำว่าอย่ามองเข็มให้เรามองร่องกลางเห็นป่ะ อันนี้คือร่องกลางของ ตัวตีนผี ให้เราเอาร่องกลางเนี่ยให้ตรงกับเส้นที่เราจะเย็บหลายคนคือพลาดมาก คือไปมองเข็มมาพอมองเข็มปุ๊บอะพอเวลาเข็มมันขึ้นลงอะมันจะตาลายนะคะแล้วเราก็จะเย็บไม่ได้ ตัวนี้ตอบรับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวของหลักเข็มเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเวลาเราเย็บนะเราวางใจได้เลยว่ามันจะไม่เบี้ยวเราแค่มองร่องนะคะร่องตีนผีเนี่ยให้อยู่ตรงกับเส้นที่เราจะเย็บ แล้วเราก็เย็บได้เลยนะคะโดยไม่ต้องไปมองเข็มคราวนี้เราก็จะเอาเข็มขึ้นเราก็กด เราก็ใช้ตัวเข่าเราเนี่ยยกตีนผีขึ้นมาคราวนี้เวลาเรายกนะเราผลักด้ายไปที่ข้างหลังพอเราผลักด้ายไปที่ข้างหลังปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะมีที่ตัด เพราะอะไรตัวนี้มีที่ตัดได้มันจะล็อก เวลาเราเย็บบางทีอะด้ายมันชอบแบบหลุดต้องมาร้อยใหม่เสียเวลา ตัวนี้มันจะกะระยะไว้แล้วว่าด้ายเนี่ยดึงออกมาในปริมาณที่เวลาเราเย็บอีกรอบนึงได้ไม่หลุดแล้วก็ไม่ขาดอันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยตัวตัดก็มีเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จแล้วตัวนี้ก็คือดีมากคุณครูนะชอบมากเลยคืออันเนี้ยเข็มหมุดครูไม่กระจัดกระจายปกตินะเข็มหมุดอะกระจัดกระจายมากเลย วางไปทั่วแล้วก็หาย หลังเลิกงานหรือหลังทำงานผ้านะเข็มหมุดหายหมดละตัวนี้ก็ดีเพราะว่าเป็นแม่เหล็กก็ดูดเข็มหมุดมาให้เราคราวนี้เสร็จแล้วก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ มาดูด้านนอกกัน ตรงเส้นที่เราขีดไว้เลย สวยด้วย เดี๋ยวเราจะไปโพ้งรวมกัน ให้มันเหมือนกับตัวเก่า แต่ว่าเห็นปะตะเข็บมันใหญ่กว่ากัน เราสามารถตัดตะเข็บได้ ให้มันเท่ากัน เดี๋ยวคุณครูจะเอากรรไกรตัด แต่คราวนี้ถ้าจักรโพ้งเรามันสามารถตัดผ้าได้นะ เราก็ไม่ต้องตัด เอาวางที่ตีนผีหนึ่งเลยแล้วเดี๋ยวเราตัดออกไปเนาะ เราเย็บเสร็จแล้วนะ คราวนี้คุณครูจะมาโพ้ง เวลาโพ้งนะหรือพันริมเนี่ย เราก็จะโพ้งคู่ไปเลย เราทำเหมือนตัวเก่า ก็คืออันเดิมอ่ะเขาโพ้งคู่ คราวนี้นะ ตัวนี้นะคุณครูใช้ bernette B44 นะ มันดีงามตรงนี้เธอยกตีนผีอย่างนี้ได้ เพราะว่าครูเป็นคนขี้เกียจไปหาปุ่มอะไรเงี้ยครูไม่ชอบ อันนี้ครูยกขึ้นเลยแล้วครูก็วาง เวลาเธอจะโพ้งหรือพันริมนะ เธอให้ตีนผีเนี่ยมันชิด กับเส้นที่เราเย็บไว้แล้ว แล้วมันก็จะตัดผ้าไปเลย และอันนี้ดี ถ้าปกติใครเคยใช้จักรโพ้งนะ มีถุงอะไรไม่รู้รองเต็มเลย อันนี้ก็คือมีตัวรองเสร็จได้อะไรก็รองเต็มก็ไปเททิ้ง อันนี้คุณครูใช้จาก3เส้น จริงๆอันนี้มันใช้ได้4เส้นนะ แต่ว่าอันนี้เป็นการโพ้งธรรมดา วันนี้คุณครูใช้ด้ายสีขาว แต่จริงๆเวลาเราทำจริงนะ เราต้องใช้ด้ายสีเดียวกับผ้า แต่ครูต้องการให้เราเห็นชัด ว่าเวลาโพ้งแล้ว ตะเข็บแบบไหนที่เขาเรียกว่าสวย แล้วก็ให้เราเห็นว่ามันตรงกับเส้นเดิม คราวนี้เวลาเราโพ้งผ้านะ หรือเราพันริมเนี่ย หลักของมันก็คือเราจะต้องวางด้านถูกขึ้น นะคะ แต่บังเอิญตัวเนี้ยมันเป็นการโพ้งตะเข็บคู่ด้านไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราโพ้งหรือพันริม กระโปรง เสื้อตรงตะเข็บข้างที่มันมีด้านถูกกับด้านผิด หรือมีการแบะตะเข็บเนี่ย เราจะต้องหงายที่ด้านถูกขึ้น เพราะว่าฝีเข็มของจักรเนี่ย มันจะเดินเส้นสวยที่ด้านถูก ค่อยๆเหยียบ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ย เวลาเย็บผ้าเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็ไปรีบโพ้ง บางคนนะก็คือกินผ้าไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเย็บได้แบบว่าไม่เร็ว เราค่อยๆประคองผ้าไปได้เลย ไม่ต้องไปกลัวมันเสียงมันก็ไม่ดังนะคะ แล้วก็โพ้งช้า เราสามารถค่อยๆดูรายละเอียดของผ้าด้านใน ด้านนอก แล้วจึงโพ้งนะค่อยๆเหยียบ หลายคนนะกลัวจักรโพ้ง คุณครูบอกเลยว่าไม่ต้องกลัว โดยเฉพาะตัวนี้นะ ช้าแล้วสวย ดูนี่ ดูการตัดผ้าของเขา เขาจะตัดให้เราเลย เราไม่ต้องไปตัดเอง ไปเรื่อยๆลูกไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ดูข้างล่างด้วย ว่ามันมีอะไรไปติดไหม เดี๋ยวมันโพ้งแล้วมันขาดนะ คอยดู คอยจับ คอยประคอง แล้วก็ค่อยๆเหยียบ เห็นไหม ค่อยๆ เห็นไหมคะ ตัดผ้าไปด้วยนี่ คือดีงาม เพราะว่าเขาจะล็อกไว้เลยว่าตะเข็บเนี่ยจะอยู่ประมาณไหน เห็นไหม ค่อยๆเหยียบ แล้วเราก็มาให้สุด เข้ากับเส้นเดิมไปเลย พอเราเสร็จนะ ก็ค่อยๆเบี่ยงผ้าออกนิดนึง นะคะแล้วเราก็ดึง ตัดด้ายออกไป นี่หลังจากเราเสร็จแล้วนะตะเข็บเราก็โพ้งเรียบร้อยแล้วนะหันไปทางด้านหลัง ตะเข็บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตะเข็บข้างกางเกงตะเข็บข้างตัวเสื้อส่วนใหญ่จะหันไปทางด้านหลังเช่นอันนี้เป็นตัวกางเกงเนาะตะเข็บข้างก็จะหันไปทางด้านหลังคราวนี้ขั้นตอนสำคัญและขั้นตอนสุดท้ายด้วยก็คือการเก็บเอวเราก็มาดูว่าอันนี้คือเส้นจริงละ ตัวขอบเราจะไล่จากตรงนี้ด้านข้างมา เราก็ขีด ล็อกไว้ก่อน แล้วเราก็ไล่จากด้านนี้มามั่งไม่งั้นเราไม่รู้นะว่าขอบเอวอ่ะเราจะต้องเก็บเข้ายังไงนะเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะไล่จากด้านหลังมาปึ๊บ ให้เรียบแล้วขีดไว้ ไล่จากด้านหน้ามาปึ๊บให้ตรงและเรียบขีดไว้ อันเนี้ยที่เราจะต้องเก็บเข้าคราวนี้พอเสร็จเราก็ขีด แต่เวลาเราขีดนะเราต้องขีดทั้ง ตัวขอบนอกแล้วก็ตัวขอบในเวลาขีดขีดให้ขนานกัน หลายคนบอกครูหนูขีดแหลมๆได้ไหมไม่ได้นะเพราะเราต้องเก็บให้มันเอวเล็กอะ ด้านในก็เหมือนกันไล่มา ถึงจุดที่เราเย็บ อันนี้ก็ไล่มานะให้เรียบนะถึงจุดที่เราเย็บ คราวนี้เราเย็บด้านนอกก่อนจับตรงนี้ตรงกัน แล้วก็เย็บที่ด้านในพลิกออกมาแบบนี้ ถ้ามีกระดาษกดรอยเราก็กดรอยตามเส้นด้านนอกของเราหรือเราจะรีดเป็นแนวเหมือนที่คุณครูสอนก็ได้เทคนิคของเราก็คือถ้าเรารีดเป็นแนวนะมันจะดีมากคือเราจะเห็นชัดเราไม่ต้องกดรอยก็ได้เพราะบางคนอ่ะไม่มีหรอกกระดาษกดรอยนะคะ เราก็ใช้รีดแล้วเป็นแนวแล้วก็เย็บอ่ะคราวนี้พอเราจะเย็บนะเราก็ดูเนี่ย เวลาเราขีดเส้นเอาไว้ใช่ไหมคะเราก็ขีดที่ด้านในด้วยแล้วเราก่อนจะเย็บอันนี้มันเป็นช่วงสั้นๆเราไม่ต้องกัดเข็มหมุดเลยลูกเราแค่จับนะคะให้ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันตรงกันเช่นตรงรอยของขอบเอวนะเนี่ยตรงกันคราวนี้เวลาที่เรา จะ ยกตีนผีเนี่ย มือเราจับอันนี้ไว้อะมันก็จะยากที่จะยกเนาะเราก็ใช้เนี่ยเข่าเราเห็นไหมยกตีนผีแล้วก็วางลงแล้วก็เย็บคราวนี้ถ้าเกิดว่าเข็มมันยังไม่ปัก เราก็สามารถกดตัวนี้กดค้างไว้นะเข็มมันก็จะปักลงนะคะอ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะย้ำเพราะว่าบางทีอ่ะเวลาเราเย็บแบบนี้ถ้าเราไม่ย้ำเนี่ยมันจะหลุดเราก็กดนะแล้วมันก็จะย้ำเนี่ยกดไว้ กดค้างเอาไว้เห็นไหมเวลาเราย้ำนะเราจะย้ำที่สุด ของปลายที่ผ้าที่เราจะเย็บ พอใกล้ๆจะถึงอีกรอบหนึ่งนะสุดผ้าแล้วเราก็ย้ำ เสร็จเมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะเราก็มาตัดตะเข็บนะให้ตะเข็บมันอยู่ประมาณเซนนึงแล้วเราก็ไปรีดแบบคราวนี้เราทำทั้งขอบบนและขอบในนะ อันนี้ขอบในเหมือนกัน ตัด1เซน ไม่ต้องตัดเยอะลูกแต่ถ้าบางคนบอกว่าครูหนูเหลือไว้เผื่ออ้วนก็ไม่ต้องตัดก็เหลือไว้อย่างนั้นแหละแล้วเราก็รีดแบบออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บ กลับเข้าที่เดิมเห็นไหมก็วางให้ตะเข็บมันตรงกันและเดี๋ยวเราก็เดินเส้น นะเริ่มจากตรงนี้ก่อนขอบนอกก่อน ตะเข็บก็หันไปที่ชิ้นหลักนะคะแล้วก็แบะตะเข็บออกมาแบบนี้ คราวนี้เวลาเราเลาะนะ ตัวนี้เราต้องเลาะให้เขาออกไปนิดนึง เพื่อเราจะได้หยิบตัวนี้ขึ้นมาเย็บได้คือถ้าไม่งั้นเราจะเย็บแล้วมันไม่ลงที่เดิมล็อกเอาไว้นะคะให้ตรงเส้นเย็บ ตรงกันแต่บังเอิญตัวนี้ครูว่าเขาใช้จักรลูกโซ่ เวลาเราเย็บนะเราก็เย็บตรงนี้เท่าที่เราเย็บได้เดี๋ยวเราก็ไปเย็บอีกด้านหนึ่งย้ำนิดนึงนะคะ เย็บเท่าที่เย็บได้แล้วก็ย้ำ เราก็ตัดด้ายให้เรียบร้อยนะคะเล็มด้ายออกไปให้หมดเรามาเย็บที่ด้านบนตรงนี้ก่อน ด้านบนตรงนี้คือขอบเอวบนกับเอวล่างเพื่อใช้มันติดกัน เราเย็บทับที่ด้านบนได้เลยลูกเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เย็บด้านใน มันเป็นการเย็บด้านบนด้วยลูกโซ่ รีดแบบตะเข็บให้ดี จะเป็นลักษณะแบบนี้เราเย็บทับเลย ไม่มีการย้ำนะ เราเย็บ ลงที่จุดเดิมตัวนี้มันมีด้ายเย็บยีนนะที่มันเป็นด้ายเส้นใหญ่หน่อยอะ ใช้ด้ายตัวนั้นก็ได้นะคะ เวลาเราเย็บนะไม่ต้องย้ำอันนี้เราสามารถเย็บทับลงมาได้เลยแต่ให้เป็นเส้นเดียวกับเส้นเดิม ถ้าเกิดเราจะใช้จริงๆอ่ะเราต้องใช้ด้ายเส้นใหญ่เหมือนเป็นด้ายยีนอ่ะนะอันนี้ก็เอาเข็มลงก่อน พอมาถึงเส้นเก่าอ่ะ เราก็เย็บ ซ้ำไปเลย แล้วก็ให้มันเดินไปที่เส้นเดิม นะประมาณเซนหรือ2เซนก็ได้ ด้านล่างคราวนี้ด้านล่างแล้วนะ เราก็พับด้านในเนี่ยปิดเข้าให้ดี เหมือนกันก็คือเราเย็บนะคะที่ตะเข็บเดิมแล้วก็ไล่มาเข้าที่เส้นเดิมเหมือนกัน ค่อยๆเย็บนะไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่า อันเนี้ย เราต้องไล่เส้นให้มันตรงกับเส้นเดิมมันถึงจะสวยเข้าใจปะ พอมาถึงเส้นเก่านะก็เย็บกินที่เส้นเก่าประมาณ 1-2 เส้นเหมือนกันไม่ต้องไปย้ำ แต่ถ้าใครกลัวหลุดนะจะเย็บยาวไปเลยก็ได้พอเราเย็บเสร็จนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเอาเข้าแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้สองข้างนี่เราทำเหมือนกันนะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาต้องทำเหมือนแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือเราเย็บมาถึงตรงนี้เห็นไหมเก็บเอวเข้า มองไม่เห็นเลยว่าเราต่อ อันนี้คือวิธีการเก็บเอว กางเกงนะ ซึ่งเก็บประมาณครึ่งนิ้วเราก็วัด ตามแนวนะอันนี้มันเป็นผ้ายืดเราจะต้องค่อยๆเย็บเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวขอบมันจะยืดค่อยๆเนาค่อยๆกัดเข็มหมุดนะคะแล้วก็เย็บพอเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราลองใส่ดูอีกทีนึงว่ามันโอเคไหมใส่แล้วพอดีไหมอย่างไรก็ลองดูนะคะอันนี้คือขั้นตอนง่ายๆที่เราจะทำ เลาะผ้าออกมา ก่อนจะเลาะเราต้องขีดเส้นก่อนว่าเราจะเอาเข้ากี่เส้นกี่นิ้ว ขีดเส้นเลาะผ้าให้ขอบเอวหลุดจากตัวเอวของกางเกงก่อนพอหลุดแล้วเราเลาะด้านในแล้วก็จับตะเข็บที่เราจะเย็บเข้าด้วยกัน พอเย็บเสร็จปุ๊บก็มาเย็บขอบเอวก็เป็นนั้นว่าเสร็จเนาะการเอาเอวเข้าเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้แหละนะคะลองทำดู เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เราแก้ไขการเอาเอวเข้าของกางเกงไม่ยากเลยเนาะ ถ้าเกิดเราทำไม่ได้นะคะก็ให้ดูกันหลายๆรอบแล้วอย่าลืมติดตามครัวลีนะคะในเพจนี้นะคะดูกันเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ครัวลีต้องไปก่อนแล้วก็คลิปหน้านะคะจะมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านี้อีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ